มีอะไรจะถามฉันไหมล่ะ มีไหม เงียบจริงๆวันนี้มันเงียบมากเลยให้ฉันพ่นอยู่คนเดียวเอง <laughs> แล้วก็ไม่มีเรื่องอะไรจะพูดซะด้วย
มีคนได้ยินเสียงผู้ชายมาบอกว่าเราอายุแค่นี้แค่นี้จะตาย ที่จะต้องต่ออายุทำไงเจ้าคะ
อ๋อไม่ยากหรอกจ้ะเธอก็สร้างพระได้ทองคำเท่าตัว <laughs> ทำความดีมันต่ออายุได้ ความดีเรานะ ต่ออายุได้ เพราะว่าคนทำความดีท่านให้โอกาสเนี่ย แต่มันยังไม่ถึงเวลาที่สมควรกับการตายอ่ะ คือถ้ารุ่นขนาดนี้ก็สมควรแล้ว อย่างเงี้ย อ่าอย่างนี้มันจะไปต่อละรุ่นเธอถ้าเมื่อถึงเวลาอย่างนี้มันยังอยู่ได้ใช่ไหมล่ะ ก็ยังน่าต่อแต่ว่า มันก็มีการต่อรองคือว่าต่อรองด้วยความดีไง แต่เรายังมีใจอยากช่วยงานพระศาสนานะเรายังมีกำลังวังชาพอไหวเราจะพอหา สิ่งอะไรมาช่วยพระศาสนาได้อยู่นะขออีกสักสิบปีเจ้าค่ะ อย่างเงี้ยหนูจะเป็นเจ้าภาพทอดกฐินทุกปีเลย อย่างเงี้ยก็ได้ พอได้พอรับฟังได้ <laughs> แต่มันก็ต้องต่อดีไง แต่จะต่อแล้วเราไม่ทำความดีท่านคงจะอยู่ไปทำไมเลยนะ ต่อไปได้ เวลาเขาสะเดาะเคราะห์เขาต่อความดีกันไม่ใช่ต่ออะไรหรอก เราตั้งใจดีเราปรารถนาใช้ชีวิตที่มันเป็นประโยชน์ต่อไปในวันข้างหน้าชีวิตเราไม่ได้เอาไปใช้เหมือนหมกมุ่นกับโลกนี่นะแต่เราชีวิตของเราเพื่อจะช่วยพระพุทธศาสนาหรือว่ากระทำความดีของเราต่อเนี่ย เราก็บอกว่าเรายังมีความดียังไม่พอยังน้อย ยังมีความกระจ่างในธรรมยังไม่เข้าใจมากสักเท่าไหร่ ขอให้เจอทุกข์สักอีกสิบปีก็พอ เอาไหมเจอทุกข์อีกสิบปี เผื่อปัญญาจะดีขึ้นไง <laughs> ก็เวลาเขา เข้าพิธีสะเดาะเคราะห์กันเธอก็ต้องคิดแบบนี้ ถ้าอยากจะอยู่นะ เรานึกว่าถ้าชีวิตเราจะต้องอยู่ต่อไป ในลมหายใจเบื้องหน้าเนี่ย เราก็ต้องมีความดี มีความดี ความดีเขาก็ให้ แต่เรายังไม่คิดจะทำความดีอะไรเลย การต่ออายุก็ไม่มีผล นั่นไม่มีผลอะไรหรอก มันต่อตรงไหนอ่ะ เราลองมองเอาตามจริงนะ เราไม่ได้มองกฎเกณฑ์อะไรนักหนาแต่ว่าในในความเป็นจริงถ้า คนเราจะขออายุอ่ะเขาจะขออายุกันแล้วกัน ขอให้มีอายุไอ้ที่ที่มันมันหมดก็ขอให้มันหมดไปซะตอนเนี้ยไอ้ที่เร็วๆนะ ชีวิตเร็วๆบัดซบของเราเนี่ย ชีวิตที่เจอเจอเรื่องไม่ดีทั้งหลายใช่ไหมล่ะวันนี้วันตายแล้ววะ ให้มันจบไปสักทีจะไม่อยากเจอเรื่องเลวเลวร้ายแบบนี้ต่อไปแล้วนะ เราก็ขอ ให้กุศลผลบุญที่เราจะตั้งใจทำต่อไปนี้นะเราไม่เคยรักษาศีลใช่ไหมเราก็ตั้งใจรักษาศีลจริงจังข้อไหนไม่เข้มแข็งแล้วก็ขอข้อนี้เราจะตั้งใจตลอดชีวิตทำไป ถ้าเรามีกำลังพอที่จะหาทรัพย์ได้เราก็จะเอามาเพื่อจะแบ่งปันให้กับ พระพุทธศาสนาก็ว่าไป ทำเพื่อสงเคราะห์คนแล้วก็ว่าไปอย่างนี้นะ แบบนี้เขายังให้นะ ให้ในความเต็มใจ อายุ เทวดาที่ก็เป็นเจ้าของดาวพระเคราะห์ เขาก็ยินดีที่จะช่วยปัดเป่า หากว่าเธอต้องไปเจอเจอเรื่องราวที่มันไปทำให้เธอต้องเสีย เสียทรัพย์เสียของเสียเรื่องเสียราวอะไรหลายอย่างเนี่ยท่านก็คอยช่วยจากมากๆให้มันน้อยลงเพราะว่าเธอต่อดีไง เธอต่อชีวิตด้วยความดีของเธออ่ะแล้วก็เออเขาตั้งใจทำความดีอะไรที่มันจะเป็นตัวขัดขวางความสุขเขาท่านก็เข้ามาช่วยได้เพราะว่าเราขอให้ท่านรับ เรารับพระเคราะห์รับเสวยอายุ อย่างนี้ จริงๆเป็นอุบาย เรื่องจริงมันไม่มีหรอก เป็นอุบาย เพราะว่าคนในโลกนี้มันหนีกระแสโลกไม่ได้ ตาม ดวงดาวมันไม่ได้เป็นชีวิตไม่มีใครเป็นเจ้าของใช่ไหมล่ะ มันเป็นตามนั้นมีไม่มีเทวดาก็เป็นตามนั้นมีเทวดาก็เป็นตามนั้นแต่ว่าเทวดาที่ท่านมีใจเมตตาท่านยังมี ยังเห็นว่าเขา อะไรถ้าเขาบอกเรานะ เอาความดีเป็นที่ตั้งนะถือสัจจะบารมีใช่ไหมล่ะเขาตั้งใจจริงว่าเขาจะใช้ชีวิตที่เหลืออยู่ต่อไปเนี่ยเขาจะตั้งใจทำความดีละ เขาบอกเราให้เป็นอะไรครับเป็นพยานหรือว่าทำบุญก็มาถึงเราให้เราบอกรู้ว่าบูชาเราได้ดอกไม้สีนี้บูชาได้จำนวนเท่านี้ ธูปกี่ดอกเทียนกี่เล่มเงินเท่าไหร่ใช่ไหมไอ้เงินก็คือการสละไปทำความดีนั่นแหละ มันไม่ได้เป็นตัวเลขจำนวน ของกำลังวันอย่างเดียว อย่างนั้น ทั้งนี้มันอยู่ที่ตัวเจตนาของเราว่าเราจะต่ออายุ เพื่อไว้ไว้มีอายุทำอะไรต่อ แล้วเราก็บอกกับท่านที่ท่านคอยให้ความช่วยเหลือ พระประจำวันเขาว่างั้นเขาว่าพระประจำวัน เดี๋ยวเราต้องไปต้องไปดูนะอายุฉันเท่านี้ฉันเกิดวันนี้ตอนนี้อะไรเสวยอะไรแทรกอะไรนู่นอะไรนี่อะไรนั่นก็ว่าไปเนี้ยมันคงปวดหัวนะกว่าจะ กว่าจะได้สะเดาะเคราะห์นะ ตอนสะเดาะเคราะห์ไอ้กูคบมานี่เลยจะอะไรเสวยกูวะเนี่ย ไอ้นั่งไล่แบบนี้ มันไม่ต่ออะไรแล้วนะต่อไม่ติด <laughs> เออ เปล่าประโยชน์ ตัดสินใจไปเลยว่าเราขอ เอ่อขอบูชาความดีของเทวดา ที่ท่านมีจิตเมตตาช่วยปัดเป่าเรื่องไม่ดีเรื่องเลวร้ายให้กับเราหรือว่าช่วยให้เรื่องดีๆมันเป็นเรื่องที่นำนำให้เราเจอแต่สิ่งที่เป็นมงคลน่ะ ยามดีนะ ยามดีก็ให้เราเจอแต่เรื่องดีๆยามไม่ดีก็ขอให้สิ่งสิ่งที่มันไม่ดีมันคลี่คลายไปเร็วๆไม่ใช่ปัดเป่าหน่อย อย่างเงี้ยและสิ่งที่เราจะทำต่อไปเฉพาะตัวเราก็คือว่าเราจะทำแต่ความดี ในเวลาท่านให้ชีวิตเราต่อมา เพราะปีหน้าก็ว่ากันใหม่ บางที ดาวพระเคราะห์เสวยทีเอาสิบปีบ้างละหนึ่งปีบ้างละสองปีบ้างละก็แล้วแต่ เขาเข้าใจไหมล่ะ ต่อไม่มีอะไรหรอกต่อความดีนั่นเอง ไม่ยาก อยากต่อไม่ได้ฉันต่อให้
ลูกสาวได้ยิน
อย่างนั้น ต่อให้ ฉันต่อทองละสิบบาท ทีละสิบบาท เธออายุ ตัวสูงเท่าไหร่ก็เอาเอาทองมาต่อกันสิบบาทสิบบาท เลยหัวเธอนั่นแหละฉันต่อให้ได้ <laughs> ไม่เอาตามตั้งหน้าตามนอนวางสิบบาท <laughs> ตามตั้งได้น้อย <laughs> ต่อไม่ติด <laughs> ฮะ เออนั่นดี เดี๋ยวคนฉลาดมันมันมันนอน สูงตามนอน <laughs> ไม่มีอะไรล็อกนะ เราตั้งใจทำความดีของเราทุกวันทุกวันก็ต่อดีเราไปเรื่อยไปนั่นแหละเคราะห์มันตามไม่ทันหรอก แต่ว่าไม่จำเป็นจะต้องมาคอยรับพิรับเข้าพิธีคราวเดียวแล้วก็จะไม่ทำอีกเลยทำทุกวันดี ถึงเวลาก็จุดธูปบอกเขาบอกเทวดานะที่ท่านเสวยพระเคราะห์เราทุกวันทุกวัน เออแล้วพอมีเวลาเนี่ยจะจะรู้ว่าเอ้ยช่วงนี้เราพระอะไรมันเสวยวะอืม อย่างนั้น มันเสวยนานแค่ไหนวะกี่เดือนกี่ปีเราก็ว่าไปในช่วงเวลานี้ตั้งแต่นี้ถึงนี่เราก็บูชาทุกวัน เราก็ตั้งใจบูชานะ อย่างเช่นเขาบอกพระราหูต้องบูชาด้วยของดำ ต้องไปถวายคนดำด้วย <laughs> ยังนึกเรื่องนี้ยังนึกภาพไม่หายเลยตอนฉันเดินเข้าไป ใน หอฉันนะ ตรงถนนตรงนี้นะจะเดินเข้าไปหอฉัน โยมแกโยมคุณนนทา ช่วงนั้นพาราหูแกเข้าแก แกก็เตรียมเทียนดำธูปดำดอกไม้สีดำขนมยังดำเลยอ่ะ เออ ขนมเปียกปูนอะไรนะเออใส่ถุงจัดเสร็จ คนอื่นมาแกก็ไม่ใส่พอฉันมาปั๊บแกใส่ปุ๊บ <laughs> อันนี้แหละ ต้องตามตำรา <laughs> ขังดี ต่อสำเร็จ <laughs> เพราะราหูรับแน่ แล้วก็ขำ <laughs> ก็พระต้องเยอะแยะต้องหลายสายมันถ้าเข้าเส้นนั้น ทุกองค์ก็ต้องเข้าทางนั้นแหละ แกก็ไม่เอา รอสายใต้ <laughs> ใต้
เดี๋ยวไม่สบายใจไง ทุกอย่างดำหมดแล้ว
ทุกอย่างดำหมดแล้วคนรับต้องดำด้วย <laughs> เออแจ๋วจริงๆ ไอ้ที่ก็ทำเป็นสีดำของดำก็เพื่อให้เราได้ รู้ว่าเราจะจะบูชาใคร แค่นั้นเองแหละไม่ใช่ว่าต้องเอาของดำหรอกนะ คนมันช่างทำ <laughs> พาพระดำเดือดร้อนไปด้วย <laughs>
อิ่มไหมคะมันจะใส่บาตรเยอะ
อะไรก็ได้ง่ายๆก็รักษาศีลถวายทานรักษาศีลเจริญภาวนาเข้า ทุกวันทุกวันนะ แล้วก็นั่งเจริญทำสมาธิสักห้านาทีก็ได้ทำจิตใจให้สะอาดนะสักห้านาทีสิบนาทีก็ตั้งใจรักษาศีลเขานะเอ้ยแล้วก็เอาเงินเราเนี่ยตั้งใจจบเข้า ทำเป็นสังฆทานหรือทำอะไรก็ว่าไปนะ ถึงเวลาเราจะเอาเงินนี้ไปวัดไหนก็แล้วแต่เราจะไปถวายเป็นค่าอาหารสงฆ์ก็ได้จะไปเริ่มเขาสร้างอะไรก็แล้วแต่เราก็ทำไปคือเราทำทุกวันทุกวันทำเสร็จแล้วก็ที่ส่งกุศลให้เทวดา พระผู้รับเสวยอายุพระเคราะห์เรานะท่านโมทนาช่วยคุ้มครองผมด้วยนะหนูด้วยนะอะไรไม่ดีก็ให้ปัดเป่าช่วยปัดเป่านั้นด้วยนะก็ว่าไปนะอะไรดีๆถ้ามันเป็นมงคลขอให้เจอสิ่งที่เป็นมงคลกันแล้วกัน เนี่ยก็ว่าไปอย่างนี้ ทำทุกวันจนกว่าช่วงเวลานั้นพระ ที่เสวยอายุมันครบพอดีอ่ะ แต่ตามตำราเขาบอกให้รับกับส่ง เวลาเข้าไงถึงเวลาช่วงเวลาที่พระเสวยใช่ไหมก็รับซะ ถึงเวลาท่านจะไปก็ส่งเสด็จหน่อย อย่างเงี้ย แต่เขาตามตำราเขาทำกันสองช่วงมั้งเท่าที่รู้นะ แต่ให้ดีเราทำทุกวันนะดี เช้ารับเย็นส่ง อะไรวะล่ะ เย็นก็ส่งท่านไปนอนได้นะครับผมนอนแล้ว เช้ารับผมจะไปทำงานแล้วไปกับผมนะครับ เช้ารับเย็นส่งเงี้ย ทุกวันทุกวัน เอาทำได้ก็ดีนะ นี่ก็ดี ก็ต้องดีเราได้สวดมนต์ไหว้พระใช่ไหมล่ะ